เจ้าตัวที่เรียกว่าผีกลิ้งดง เป็นผีหรือตัวประหลาดโบราณประเภทหนึ่ง พวกมันมีแต่หัว ไม่มีตัว ไม่มีแขน ไม่มีขา ไม่มีฟัน แต่มีลิ้นยาวสีดำไว้ดูดเลือดเหยื่อ ผีกลิ้งดงนับเป็นผีครึ่งสัตว์ตามธรรมดา ถ้าพวกมันอยู่ตัวเดียวก็ไม่มีอะไรน่ากลัว แต่พวกมันมักอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก และใช้จำนวนในการเล่นงานและลุมกินเหยื่อทำให้ใครที่ไปเจอพวกกลิ้งดงก็ยากที่จะรอดได้ณหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่ง กลุ่มเด็กค่ายอาสา4คนที่ประกอบไปด้วยหญิง ลุง มิลิน และเทพ ทั้งสี่ได้มาทำค่ายอาสาช่วยกันสร้างศาลาใหม่ให้กับวัดของหมู่บ้านนี้ ที่จริงแล้วหมู่บ้านนี้ก็เป็นบ้านเกิดของหญิงหนึ่งในสมาชิกค่ายอาสาอยู่แล้ว ตอนเย็นวันหนึ่งป้าพลอยที่เป็นป้าของหญิงเลยมาชวนทั้ง4คนไปกินยาดองที่ในอำเภอ ทั้ง4คนที่ไม่เคยกินเลยสนใจอยากลองดู พอถึงเวลานัดป้าพลอยก็มารับทั้ง4คนด้วยรถกระบะคันเล็ก หญิงจึงนั่งด้านหน้ากับป้าพลอยที่เป็นคนขับ ส่วนลุง มิลิน และเทพนั่งด้วยกันที่กระบะรถ ระหว่างที่ขับรถป้าพลอยก็ชวนหญิงคุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยเพราะหญิงออกจากไปหมู่บ้านไปเรียนในเมืองตั้งหลายปี รถของป้าพลอยวิ่งเข้าไปเรื่อยๆในป่า ยิ่งผ่านไปทางก็ยิ่งลำบาก ยิ่งมืดมากขึ้น ต้นไม้ก็เบียดเสียดมากขึ้นเรื่อยๆ จนดูเหมือนไม่ใช่ถนนแต่เป็นทางในป่า หญิงเป็นกังวลว่าเพื่อนๆที่อยู่ด้านหลังจะลำบากแต่ป้าพลอยก็บอกว่าเป็นทางลัดเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่แล้วอยู่ๆป้าพลอยก็จอดรถกลางป่าทำให้หญิงต้องแปลกใจ แต่ป้าพลอยบอกว่าเพิ่งนึกได้จะขอแวะบ้านลุงชาญเพื่อนของป้าที่บ้านอยู่แถวนี้เดี๋ยวจะกลับมา พูดจบป้าพลอยก็ลงจากรถเดินเข้าไปในทางป่าข้างทางทันที ทั้งสี่คนเลยนั่งรออยู่ที่รถคุยอะไรกันไปพลางจนเวลาผ่านไปนานมากป้าพลอยก็ยังไม่กลับมา ทั้งป่าที่มืดวังเวงทำให้ทั้งสี่คนเป็นกังวลมากยิ่งขึ้นจึงได้ตัดสินใจจะเดินตามป้าพลอยไปด้วยกัน ทั้งสี่คนเดินตามเข้าไปทางเดินในป่าข้างทางที่หญิงเห็นป้าพลอยเดินตามเข้าไป ทั้งสี่คนเดินเข้ามาเรื่อยๆท่ามกลางป่าที่มืดมิดแต่ก็ยังพอมองเห็นทางจากแสงดาวได้บ้าง จนในที่สุดทั้งสี่ก็มองเห็นแสงไฟอยู่ด้านหน้าไกลลิบ ทั้งหมดเลยโล่งใจเพราะคิดว่าน่าจะเจอบ้านของลุงชาญแล้ว แต่ในระหว่างเดินเข้าไปหาแสงนั้นอยู่ๆก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นที่เหมือนไม่ใช่เสียงของสัตว์ในป่า ทั้งสี่รู้สึกกลัวขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังข่มใจว่าไม่มีอะไรเพราะว่ามีบ้านคนอยู่ข้างหน้าแล้ว แต่พอมาถึงจุดที่มีแสงไฟทั้งสี่คนก็ต้องประหลาดใจเพราะว่าแสงไฟนั้นมาจากโคมไฟที่ถูกผูกติดไว้กับต้นไม้ สิ่งที่เห็นทำให้ทั้งสี่คนต่างกันมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจว่าที่เห็นอยู่นี่มันแปลกๆ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงทารกดังขึ้นเบาๆทำให้ทั้งสี่คนต้องสะดุ้งตัว ทั้งสี่เดินตามเสียงทารกที่ได้ยินมาเรื่อยๆก็พบกับห่อผ้าที่ห่มร่างของเจ้าของเสียงถูกวางทิ้งไว้ที่กลางป่า ด้วยความเป็นกังวลหญิงจึงได้รีบเข้าไปอุ้มร่างนั้นขึ้นมาโดยเร็ว แต่แล้วสิ่งที่หญิงอุ้มขึ้นมาก็ทำให้หญิงตกใจกลัวขึ้นมาอย่างสุดขีด ที่อยู่ในห่อผ้าไม่ใช่เด็กทารกแต่กลับเป็นหัวของผู้หญิงแก่อายุราว90 ปีที่มีผมขาวโพลนมีหนำซ้ำยังไม่มีลำตัวอีกด้วยแต่กลับมีมือกับขาเล็กๆงอกผ่านผมขาวโพลนนั้นออกมาและกำลังค่อยๆหดเข้าไปในเส้นผมนั้น ด้วยความตกใจหญิงจึงโยนสิ่งที่อยู่ในมือออกไปให้ห่างตัวที่สุด หัวประหลาดนั้นลอยไปที่ก้อนหินใหญ่ด้วยความเร็วแต่มันกลับสามารถลงไปตั้งอยู่ที่ก้อนหินนั้นได้อย่างปลอดภัยทั้งๆที่มีแต่หัวอยู่ ด้วยความกลัวและสับสนงุนงงทั้งสี่ต่างก็รีบวิ่งหนีกันไปในทันที แต่ด้วยความที่ทั้งมืดทั้งอยู่ในป่าและความตกใจกลัวทำให้ทั้งสี่คนต่างก็วิ่งหนีออกไปโดยไม่รู้ทางและพลัดหลงโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ความกลัวก็ยังไม่จบสิ้นแม้ว่าจะไม่ได้หันไปมองเสียงของเจ้าหัวประหลาดที่กลิ้งไล่ตามมากับพื้นด้วยความรวดเร็วก็ยังดังไล่ตามคนที่พยายามวิ่งหนีอย่างหวาดกลัว หญิงที่วิ่งอย่างเหนื่อยหอบจนแทบจะหมดแรงยังคงได้ยินเสียงของหัวประหลาดกลิ้งไล่ตามใกล้เข้ามาเรื่อยๆและในจังหวะที่หญิงหันไปมองอีกฝ่ายนั่นเองหัวประหลาดนั้นก็พุ่งเข้ามาจะเล่นงานเธอในทันที แต่โชคดีที่ลุงกับมิลินโผล่เข้ามาพอดีลุงได้เข้ามาใช้ท่อนไม้ตีเจ้าหัวประหลาดนั้นช่วยเธอไว้ได้ทันพอดี เจ้าหัวนั้นถูกฟาดจนกลิ้งกระเด็นไปกับพื้นเลือดสีประหลอดดูแปลกประหลาดไหลออกมาจากบาดแผล หญิงลุงกับมิลินก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาว่าถึงเจ้าหัวประหลาดนี้จะดูน่ากลัวแต่กลับไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ แต่แล้วอยู่ๆก็มีหัวประหลาดอีกหัวโผล่ออกมาแต่คราวนี้มันเป็นหัวของชายแก่อายุประมาณ90และที่ด้านหลังของมิลินก็ยังมีอีกหัวหนึ่งกลิ้งลงมาจากต้นไม้ดักพวกเขาเอาไว้ และรูปร่างของหัวนั้นก็คือป้าพลอยที่ตอนนี้แลบลิ้นที่ยาวดำเหมือนกับปลิงออกมาจนดูน่าสยดสยองและสีหน้าที่น่าสะพรึงกลัวเหมือนมองเหยื่อ และเจ้าหัวประหลาดยังคงโผล่มาเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนมันโผล่มาทั้งจากบนต้นไม้จากรอบด้านเข้าล้อมรอบพวกหญิงลุงมิลินจนไม่มีทางหนี ถึงเจ้าตัวประหลาดจะอ่อนแอแต่ว่าถ้าพวกมันมาเป็นฝูงแบบนี้ทั้ง3คนก็คงไม่มีโอกาสรอดไปได้แน่ และตอนนั้นเองที่เทพที่พลัดหลงกับคนอื่นก็ได้โผล่เข้ามากลางวงล้อมของเจ้าพวกหัวประหลาด
<laughs> อุตส่าห์หนีรอดไปได้ ก็ยังอุตส่าห์กลับมาเป็นเหยื่ออีกนะ
แต่ทว่าเทพกลับไม่มีทีท่าแสดงความกลัวออกมาแม้แต่น้อยแต่เดินเข้ารวมกลุ่มกับเพื่อนๆและบอกให้ทุกคนอยู่นิ่งๆ แล้วเทพก็ทำท่าพนมมือท่องมนต์บางอย่างออกมา ทันใดนั้นเองที่พื้นรอบๆทั้งสี่ก็เกิดแสงเรืองรองขึ้นมาแสงนั้นลากเรียงเป็นเส้นเหมือนกับรูปยันขนาดใหญ่อยู่ที่พื้นล้อมทั้งสี่คนเอาไว้ นอกจากนั้นยังมียันปรากฏขึ้นบนต้นไม้รอบๆที่พวกหัวประหลาดอยู่อีกด้วย ที่เทพหายไปนั้นไม่ใช่การพลัดหลงแต่เขาแยกตัวไปเพื่อเอายันไปแปะติดไว้รอบๆเพื่อล้อมพวกหัวประหลาดอีกที เมื่อยันที่พื้นและรอบๆปรากฏขึ้นมาเจ้าพวกหัวประหลาดที่ล้อมทั้งสี่อยู่ต่างก็ลงไปกลิ้งกับพื้นและกรีดร้องออกมาด้วยความทรมาน ผิวของเจ้าพวกหัวประหลาดเริ่มผุพองเหมือนกับโดนไฟไหม้มีควันลอยออกมาจากหัวทั้งหลายท่ามกลางเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังระงม ที่แท้แล้วตัวจริงของเทพคือไทยนักปราบผีที่ตระเวนไปทั่วประเทศเพื่อปราบผีปีศาจที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ที่ปลอมตัวมาคราวนี้เพราะไทยถูกขอความช่วยเหลือจากหญิงลุงมิลิน ที่รู้เรื่องที่ป้าพลอยเป็นกลิ้งดงผีสัตว์โบราณที่มีแต่หัวที่ออกล่าเหยื่อที่หมู่บ้านนี้ให้มาช่วยจัดการพวกกลิ้งดงให้หมด ที่หญิงรู้เรื่องนี้เพราะว่าที่เธอต้องออกจากหมู่บ้านนี้ไปเรียนในเมืองเพราะพ่อแม่ของเธอถูกกลิ้งดงลุมฆ่า กว่าที่เธอจะมารู้ความจริงก็เมื่อไม่นานมานี้ ที่เธอกลับมาที่หมู่บ้านและได้บังเอิญเห็นป้าพลอยกลับคืนร่างกลายเป็นกลิ้งดงแล้วหลอกชาวบ้านไปเป็นเหยื่อ คาถาไฟยัน10 ทิศของไทยได้เผาไหม้พวกกลิ้งดงจนหมดสิ้นไม่เหลือซากแต่คาถานี้ไม่ได้เพียงทำลายร่างของพวกกลิ้งดงแต่เป็นการชำระล้างให้พวกผีสางถูกส่งไปเกิดใหม่ไม่ต้องกลับมาเป็นผีร้ายอีก หลังจากที่ทุกอย่างจบสิ้นพวกหญิงกับไทยก็ได้มายืนอยู่ที่ร่างของป้าพลอยที่ถูกทิ้งไว้กลางป่าแต่ไม่มีหัวอยู่ จากที่ไทยอธิบายดูเหมือนว่าป้าพลอยจะเป็นกลิ้งดงที่วิวัฒนาการขึ้นเพื่อล่าเหยื่อที่ล่าได้ยากขึ้นในปัจจุบันจึงมีร่างกายที่ถอดได้เพราะแต่เดิมกลิ้งดงจะมีแต่หัว จนเช้าวันต่อมาไทยจึงได้ล่ำลาพวกหญิงเพื่อออกเดินทางไปปราบผีในที่อื่น
ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ช่วยพวกเราในครั้งนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวฉันขับรถไปส่งในตัวเมืองให้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเกิดขับเข้าไปในป่าจะต้องเจอตัวอะไรอีกก็ไม่รู้และผมก็ชอบเดินมากกว่าด้วย
อย่างคุณไทยต้องกลัวอะไรด้วยเหรอคะเนี่ย
แล้วไทยก็เดินทางออกจากหมู่บ้านพร้อมกับของขลังชิ้นใหม่ในมือ หัวคนขนาดเล็กคล้ายกับหัวคนตากแห้งที่ถูกย่อส่วน มันก็คือกลิ้งดงที่ตอนนี้ได้กลายมาเป็นของขลังชิ้นใหม่ของเขาหลักฐานที่แสดงว่าเขาสามารถจัดการปราบผีร้ายได้สำเร็จ